จะครบรอบแล้วนะฮะ เล่นเราเหนื่อยเหมือนกันเดี๋ยวครบรอบแล้วไป เดี๋ยวลงไป ด้านนี้แหละครับ ลงไปแล้วจะครบหนึ่งรอบแล้ว วิวสวยๆผมเก็บมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะ ไม่ต้องห่วงครับรับรองว่าที่นี่ถือว่าคุ้ม กับการมาแล้วก็การจอดรถแค่ 10,000 วอนนะครับ ticket 10,000 วอนเนี่ยค่าจอดรถเนี่ย เข้าไปแลกกาแฟได้ข้างในนะครับ เข้าไปแลกข้างในเข้าไปแลกกาแฟข้างในได้ด้วยมีการแลกกาแฟได้ด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆตกคนละ 3,000 วอน 3,000원씩 사람는 애기는 그냥 2,000원 공짜. ข้างในก็จะ ไปแลกกาแฟแลกต๊อกได้ด้วย ไป เดี๋ยวเราไปที่จอดรถแล้วก็ ไปตรงนู้นกัน
얼마나 먹고 싶은데.
ออกมาแล้วครับเอาการจราจรหนาแน่นครั้งหน้านะครับ ถ้าใครไม่อยากเสียค่าจอดรถนะครับนี่ฮะจอดด้านหน้านี่นะฮะ
오 른 쪽, 오른 쪽.
ด้านหน้านี่คือที่จอดรถนะครับ <laughs> จอดด้านหน้าได้นะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยหนึ่ง
먹어, 먹 어, 또 먹어.
ถ้าคุณไม่เอารถยนต์ส่วนตัวมาคุณก็ต้องเดินเข้าไปที่
아니, 그 시원한 거 있 잖아. 시원한 거 있 잖아.
ข้างในเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็จะต้องไปซื้อตั๋ว เข้าไปชมนะครับ แล้วก็ นะฮะ แล้วก็ถ้าจะกินอาหารที่นี่ผมแนะนำว่า อย่ากินครับแพง ถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวมาไปกินข้างนอกไปกินที่อื่นได้จะโอเคมากเลยนะครับจะไม่แพงนะครับเพราะว่าข้างในเมื่อกี้นี่แพงมากแล้วก็ ที่จอดรถก็ยากมากนะครับ ก็มันเป็น เกาะเล็กๆนะครับมันไม่ใช่เกาะใหญ่นะฮะเกาะเล็กๆ
물 먹는 귀신이야?
เดี๋ยวเราจะไปจุด หมายต่อไปที่ผมชี้บอกไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ
없다, 이제 물.
คนเยอะครับถ้า เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อย่างนี้นะฮะ
물 없다.
แต่ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยจะหนาแน่นเท่าไหร่หรอก นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ไป
네가 다 먹었, 너 이 가 다 쏟아 먹 었잖아.
เดี๋ยวไป จุด มุ่งหมายต่อไปครับ
여기 가을에 오면 진짜 좋을 것 같아. 가을에.
그렇지.
10월 달.
เอาละครับก็ขับรถมาจากจุดเมื่อกี้นะฮะ 아까 이름 뭐야? 이거 섬
죽도.
축도นะครับเกาะ ชุกโตนะครับก็ มันไม่ไกลนะครับกับจุดที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมาตกปลาแล้วก็มากินข้าวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวละ ตอนนี้กี่โมงละ지금 몇 시예요?
지금 1시 30분.
บ่ายโมง
큰.
บ่ายโมงครึ่งละ ก็หิวแล้วล่ะ ร้อนด้วยเมื่อกี้โอ้โหผมเดินก็ และแถวนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะตกปลา저기 사람이 있던데 저기 있잖아
응, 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 응. 오.
แต่เราจะไปตรงจุดตรงนู้นนะครับ จุดที่เหมือนกับเป็น
이 펜 션 있잖아, 펜션. 오, 커피, 커피.
มันจะเป็น
오, 커 피 좋아, 커피.
แหลม
어, 커피 좋 아.
ท่าจอดเรืออะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้ยก็หมดฮะ
바다, 바다, 바다. 아, 여기 양어장.
เซล เซล
아니, 물고기 몰라.
เซลเซลตัวทับพาดาก็
새우 물고기 몰라.
이거
어, 뭐 만들어서 몰라.
ฝั่งด้านนี้ก็จะมีพวกเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ
양식, 양식. 양식장.
เป็นบ่อ เป็นการเลี้ยง พวก
아, 여기 있다, 게.
สัตว์ทะเลนะฮะ
어, 우랑 같게 생겼어?
900 เมตร เดี๋ยวถึงละ
어, 에어컨이
ผมสองข้าง ดูหล่ออยู่นะ
노란 막, 오, 엄청 좋다.
จะให้ดูถนนดีกว่า
다 왔어. 179m. 천 천.
ก็ ตรงนี้ก็ เหมือนกับเป็นหมู่บ้านการประมง อยู่หมู่บ้านหนึ่งนะฮะ นะครับเป็นหมู่บ้านการประมง อ๋อไม่ค่อยจะมีรถมาด้วยดีผมชอบอะไรที่คนไม่ค่อยพลุกพล่านเนี่ยผมชอบนะ ชอนชอนนี้ มีเนินลูกเขาบอกว่าชอนชอนนี้ เขาบอกให้ขี่ซาซาขี่ซาซา มันมีเนิน มันมีโนนนะขี่ซาซามันมีโนนมันมีโนน
저기 앞에서 우회전.
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป ตอนนี้ก็แค่เลียบชายทะเลไปนะครับ มันไม่ไกลจากเกาะเมื่อสักครู่ที่เราไปเที่ยวมานะครับ นี่ฮะถึงแล้ว
코로나 19 방역.
โอ้ย한번 밥 먹어? 밥 먹으면서 너랑 그치? ถึงลานจอดรถแล้วฮะ คงจะต้องเข้าลานจอดรถ 여기는 주장 식당이야, 그치?
응.
เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับทีนี้รู้สึกว่าผมว่า ดีกว่าชายหาดที่ เราไปตรงนู้นเยอะเลย นะฮะตรงที่เป็นชายหาด มีร้านอาหาร มีการกางเต็นท์ มีชายหาดที่โอเคนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับตรงนี้ นะฮะ แต่ว่าพูดถึงว่า หาดที่ลงไปเนี่ยจะเป็นก้อนหิน ขั้นไปนิดนึงแล้วก็จะเป็นทรายนะครับ ฝั่งนั้นนู้นผมคิดว่าตอนที่น้ำลงเนี่ยสามารถเดินผ่านได้นะตรงนู้นนะฮะตรงนู้นนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหารตรงเยอะแยะมากมายโรงแรมฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา มากินข้าวร้านนี้นะครับ กินข้าวร้านนี้กัน เดี๋ยวเราไปกินข้าวร้านนี้กัน นั่งรอไหนนะติดชายหาด ติดทะเลไปลองไปดูกันครับ จะมี2ร้าน รออาหาร สั่งไปแล้วใช่ไหม อาชิเกะซะ 무슨 찌개에서 เดี๋ยวมาลองดูว่าวันนี้จะได้ตกปลาหรือเปล่านะฮะผมว่า มันจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นไหม นี่มันเป็นที่จอดรถหรือว่าจะเป็นใน ส่วนของการ ตัวเล็กกับแฟนนะฮะไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่ ตอนนี้ท่านกุ๊กซูมาแล้วนะ
대천보다 여기가 바다 훨씬 좋다.
이렇게 좋아. 깨끗해. เดี๋ยวเราชิมก๋วยเตี๋ยวทะเล อร่อยอ่ะ เป็นรสชาติของ เหมือน original ของอาหารทะเลเลยออกเค็มๆนะ อร่อย
어머머, 너무 맛있어, 왜? 와, 조심해. 가만히 있어.
อ่า
이거 잠깐만 들어주시면 안 돼요? 예, 제가 손질하다 칠까봐. 이거 내장인데 빼드릴게요.
와, 아, 저거 짜증 내고 맛있어. 좋아할 거.
아니, 제가는 알탕 먹고 싶어. 간장 먹잖아.
아, 네네.
이렇게 괜찮은 맛은
해물탕 그렇게 안 매워서?
아니, 그, 언제지? 작년에 대천 가서 알탕을 먹고 너무 맛있다고.
네.
나 여기만 오면 알탕, 알탕.
아, 부천에 알탕하는 곳이 있어요?
네. 근데 거기는 막 알탕에 죽처럼 풀어갖고 끈적끈적하게 주더라고.
아, 아.
너무 맛있는 거야. 안 먹어.
그랬더니 막 은빛이 막 나와가지고
아, 이거 드시러 오셔.
여기를 못 보고 저기 가서 앉았더니 저기 무릎 아픈데 저기 앉았다고 막 딱 <laughs> 못 볼 수도 있지.
어. <laughs>
배고프면 원래 그래요. <laughs> 그죠? 맛있지? 많이 먹어. 다 먹어. 그거 네 거야. 손질해. 응?
ปลาหมึกตัวเบลเริ่มเลยดูดิ
알았어, 너 줄게.
이모 오징어 저한테 주세요.
너 줄게. 너 줄게.
낙지.
씻어서 줄게. 낙지, 너 다 줄게. 너 좋아하잖아.
ดูสิฮะ
낙지 큰 거 더.
어, 너 다 먹어. 이만큼은 됐지?
아니 또.
อันนี้ไซส์ ธรรมดานะครับ
오징어도 넣어줘? 오징어도 줘?
됐어, 됐어.
물에 한번 씻어서.
ผมว่าที่นี่ดีกว่า
오징어 아니야?
ร้านเนี้
낙지, 낙지.
ยนะดีกว่า
아, 이거 오징어야.
ร้านที่เคยไปกิน
이게 오징어?
เพราะร้านนี้เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านเขาบริการให้ด้วย เขาตัด ปลาหมึกเขาตัดหอยอะไรออกเขาเคลียร์ให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่า
이거 있잖아, 이건 바닷물이에요?
ชอบนะชอบ ถือว่าใช้ได้เลย
이거 바닷물이에요?
아니에요. 바닷물 못 먹어요, 짜서.
아, 나 이거 우리 남편이 왜 맛있다는지 알겠다.
<laughs>
이거 집된장으로 하셨구나.
아, 이 된장이 저희 해마다 쓰는 된장인데 이 된장이 진짜 맛있어요.
응. 그러니까. 그러니까.
ที่นี่นะครับร้านเนี้ย
민물 젓갈로 담그는 게 있거든요.
ถือว่าโอเคนะครับด้านหน้าก็จะติดทะเล
핫하게 젓갈인데 비슷해. 된장 맛이 나는 게.
ส่วน
그래서
ในส่วนของร้านอาหารเนี่ยก็จะมีทั้งนั่งกินแบบ
이렇게 약간 쿰쿰한 된장 맛.
นั่งเก้าอี้หรือจะเป็นแบบนั่ง ขานะครับ
그래서 맛있다 그러는구나.
저는 이거 집에서 사 먹어요.
응.
เจ้าของร้านก็ใจดีมากเลยนะครับ
어떤 느낌인지 알 것 같아.
합동 된장이라고 있어요.
มาช่วย
아,
คือปกติบางร้านเนี่ยพอ สั่งแฮมบุญทังนะ
이 된장 되게 오래됐어요.
ครับ
응.
เขาจะไม่ค่อยมาช่วยที่ว่าเอาหอยเอาเปลือก ออกไม่ค่อยมา
이런 된장 맛이 저희가 대전에서 왔는데
ช่วยนะครับเพราะ บางร้านนี่ยุ่งๆอันนี้คือ service ได้ดี
세종에 가면은 비운박골이라고 된장만 전문으로 하는
ก็จะเข้ามาช่วย
아,
เอาเปลือกหอย ออกอะไรประมาณนี้แล้วก็
식당이 있어요. 된장 항아리가 몇천 개 될걸요?
หั่นปลาหมึกเป็นชิ้นเล็กๆพอคำให้เรากินนะอย่างที่เห็น
아마 그 엄청 큰 조경도 잘 해놓고 그러는데 거기에 가면 된장이 약간 까만 된장인데
아,
예, 간장, 된장, 고추장만 해마로에서
아, 그래.
예,
อากาศก็ดีครับไม่ร้อนนะฮะเพราะว่า
한 걸어다니려면 1시간 걸어다녀요.
ลมผ่านโกรกดีมากเลย
한 번도 안 가봤는데,
ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ
코로나 전에는 부부부터 시작해서 그렇게 만들기 그런 코너도 있고
ถ้าเป็นโพลองชีนะครับ ในตัวโพลองชีเนี่ยที่ ร้าน ที่มันติดแถบ
예약을 안 하면 들어 못할 정도로 한
ชายหาดนะ ครับ อึดอัดนะครับเพราะอากาศไม่ค่อยถ่ายเทด้วยแล้วก็แพงด้วย
4만 원 이상 하는데도 사람이 보글보글 했었어요. 거기 갔다 오면 한 20만 원씩 먹을 먹어야지.
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ
네, 된장이 너무 맛있어갖고.
สำหรับราคานะครับ
밥이 맛있는 게 아니라 마무리 된장에 야채 한상이거든요.
แฮมบุญทัง ก็ 60,000 วอนนะครับ
그거에 다 홀딱 빠져갖고 나올 때 된장을
กดเกทังก็ 50,000 วอนนะ ครับ
약간 이런 맛이 나요.
มี 70,000 วอน
맛있어?
60,000 วอน 50,000 วอนนะครับมีอูล็อกทังก็มีแฮมบุญทังก็มีกดเกทังก็มี เมนูที่เลือกเยอะ เดี๋ยวไปดู
이거 낙지야?
จะมาเขาช่วย
응, 낙지야. 맛있어?
น่ากินมาก
익었어? 익었을걸?
이제 드시면 돼요.
맛있어.
맛있게 드세요.
คำซัมดา
감사합니다.
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
이거 여기에
낙지 맛있다.
เดี๋ยวมาดูหน้าตา
이거 여기
อร่อยจริงครับร้านนี้
빨리 칼국수나 먹어. 밥도 먹어.
อร่อยจริงครับ
그냥 오 뎅 반찬도
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
여기 오뎅 반 찬.
ขนาดกลางก็60,000 วอน ถือว่าอร่อย บอกเลยว่าอร่อยจริง ไม่ได้อวยด้วย
밥도 먹고.
ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์เลยนะ <laughs> จริงครับ อร่อยจริง เพราะบางร้านที่ทำเนี่ย เขาเติมแค่พริกลงไปแล้วก็ปรุงนิดหน่อย มันจะไม่ออกรสชาติแบบธรรมชาติของอาหารทะเล
음?
먹어, 먹어, 질문하지 말고 먹어.
다리야, 다리, 다리. 다리야 먹어.
왜 이렇게 붙였어?
빨판이야, 빨판. 그냥 먹어.
อร่อยอร่อยอร่อย
난 눈 볼래?
ตอนนี้หอยตัวกาบใหญ่ๆนะฮะ ตรวจสอบความเสียหาย ไม่ไหวกินคนเดียว คนหนึ่งบอกแล้วอุปสรรคเขาไม่ยอมกินด้วยเขากินน้อย ร้านนี้ผมให้เลยนะว่าอร่อยมากนะครับ ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมา ที่นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะ แปะแผนที่ไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ว่าที่นี่มันอยู่จุดไหนนะครับ แล้วก็เส้นทางมาเป็น ต้องใช้มาไงนะครับ ต้องมาแบบไหน ต้องมายังไง เดี๋ยวผมจะแปะ ภาพไว้ที่ท้ายคลิปก็แล้วกัน แต่ ขอการันตีว่าที่นี่อร่อยจริงครับ อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำต่อ ร้านนี้นะครับ อร่อย ร้านนี้นะครับ ถือว่าอร่อยเป็นร้านหนึ่งนะครับ บรรยากาศภายในร้านทั้งหมดนะฮะ ถือว่าอร่อยจริงๆ ใช้ได้เลย เนี่ยร้านนี้ครับ อร่อย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ บรรยากาศภายในร้าน ข้างหน้านี้ก็เป็นชายหาด สามารถเดินเล่นได้สบายเลย 몰락하지 마. เอาละครับ ได้ที่นะครับ เราจะหาที่ตกปลากัน ผมมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะ ตรงท่าเรือที่มีน้ำไหล ก็คนส่วนใหญ่ชอบมาตกปลากันตรงนี้นะครับ แต่ผมอยากจะเดินไปตรงโน้นซะมากกว่า แต่ขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ว่าจะโอเคไหม ตรงนี้จะเป็นยังไง เนี่ย บริเวณตรงนี้นะ ผมก็อยากไปไกลเหมือนกัน จะลองเดินไปไกลๆกันดู เดี๋ยวตามไปดูครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นละ มีแต่ปลาดาวติดกัน ยังไม่ได้ปลาสักตัว ลุยไปเรื่อยๆลุยไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศกัน ตอนนี้6 โมงเย็น ยังไม่ได้ปลาสักตัว กินนะ แต่ไม่ยอม ตอดถึง ตะขอเบ็ดนะ คนก็เริ่มจางแล้วนะครับ คนก็เริ่มจางละ พระอาทิตย์ตกดิน ข้างหลังนี้ก็คือเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับเรือตกปลา นะ ก็พานักท่องเที่ยวไปตกปลาแล้วก็ตอนนี้กลับเข้าฝั่งมาตอนเย็นออกแต่เช้ามืด ลำหนึ่งทีก็ไป10 กว่าคนนะครับ เป็นทีม เดี๋ยวมาลุ้นดู สักพักหนึ่ง ได้ไม่ได้ ไม่ได้กลับบ้าน <laughs> สรุปแล้วก็ไม่ได้ปลาตามเคยนะครับมีกินไหมฮะมีตอด แล้วก็ไม่ติดสักตัวนะ มาช็อตแรกติดแต่ว่าหลุด นะเอาไม่เป็นไรมาคราวหน้ามาใหม่ เอาครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไงก็ ครั้งต่อไปจะพาไปที่ไหนต่อต้องติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบ ให้ชมกัน ก่อนกลับเนาะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ พอพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะฮะ ก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่ พอตรงคืนก็จะมีการเก็บหอยนะครับ น้ำลดไปเยอะมากเลย ตอนนี้ น้ำลดลงเยอะเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับพระอาทิตย์ก็ตกดินไปที่เป็นที่เรียบร้อย เดินทางกลับบ้าน สรุป เจ้านี้ได้ปลา เราไม่ได้ปลา เจอกันข้างหน้าครับจะพาไปไหนติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย